โอเค สวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้อาจจะงง เฮ้ย ทำไมมาหน้านี้ นั่นแหละครับ ถึงเวลาแล้วที่ผมจะจับบอทมาตีกัน โดยคลิปนี้ผมจะประเดิมด้วย Exia กับ Double O สิ่งที่แบบผมรักที่สุด สองตัวนี้จะต้องมาตีกัน โดยทุกอย่างผมเซตไว้เรียบร้อยแล้ว ฮอผมเซตไว้ที่ 12,000 นะฮะ มันกำลังดี เพลงก็ ติดลิขสิทธิ์ไม่เป็นไรหรอก คลิปนี้จะเน้นเป็นการพากย์นะ ผมจะไม่มีการเล่นอะไรทั้งสิ้น คลิปจะให้ส่วนมุมกล้องก็ให้มันจัดการกันเอง เอาล่ะ มาดูกัน ดู damage ไป เอาโดน โดยส่วนตัวผมมองว่า Double O อ่ะ มีโอกาสแพ้เขามาก ความบ้าของเซซึนะมันยังเยอะอยู่นะ คือในภาคในเอ็กเซีย ในตอนนี้เซซึนะมันขับเอ็กเซีย มันบ้ามากเลยนะ แต่เอาแต่เหมือนจะไม่ใช่นะ เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้น เอา อะไรวะเนี่ย อ้าว เอ็กเซียล่วงก่อนเลยครับ คนแรก แป๊บนึงกินน้ำฮะ ทาซ้ำแล้ว ทาซ้ำมาเพื่อโดนเจนเบสเนี่ยนะ เอาลบ ลบ อ้าว เติบ เปิบ เอ็กเซีย เอาวะ เอาวะ เอ็กซีค่ะ เอ็กเซียกลับไปเก็บไปหนึ่งตัว ที่ผมมองอ่ะ ก็คือ เอ็กเซีย มันบ้ากว่าไง เอ็กเซียนะมันบ้ากว่า ส่วนถ้าเป็น Double O เนี่ย คือเซซึนะเห็นสังเกตตอนซีซั่น2อ่ะ มันมีจังหวะหนึ่งอ่ะ ที่แบบ มันพอมันไปช่วยมารีน่าเสร็จปุ๊บอ่ะ มารีน่าบอกจะกลับเอาซาดิสฐาน มันผ่าน แล้วมันถามเซซึนะว่าจะไปได้ไหม มันก็ตอนแรกก็ยังไม่คิดอะไรหรอก แต่พอตอนต้องสู้อ่ะ ที่มันต้องสู้กลางน้ำอ่ะ ตอนที่มันกำลังจะฟันอ่ะ สังเกตไหมว่ามันลังเลอยู่แป๊บหนึ่งอ่ะ โอ้ เอา ทานซัมไรเซอร์ แทนที่จะยิงเนาะ ถ้ายิงอ่ะ สตันทันซัมไรเซอร์ได้ ลองหมดแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย เอ็กเซีย สู้ได้ สู้ได้ ผมว่าสู้ได้ เฮ้ย มันว่ะ คลิปนี้ผมลอง ไอตัวนี้ผมลองทำเป็น1ครั้งแล้วนะ ผลสรุปก็คือตอนนั้น เอ็กเซีย ชนะ เดี๋ยวรู้กันรอบนี้ เอ็กเซีย จะชนะไหม ถามไอตัวนั้นอยู่ไหน ผมลืมอัดฮะ ก็คือที่จริงอ่ะ มันคือคลิปนี้แหละ แต่ผมลืมอัด เฮ้ย เสมอกันว่ะ เอ็กเซียเหลือ3 ดับเบิลโอเหลือ2 ป้าบป้าบ เฮ้ย แต่ผมว่าเอ็กเซียชนะหน้านะ ป้าบป้าบ ดับเบิลโอ เอาได้ว่ะ ได้ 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 ทันซ้ำ เทเลีย ป้าบป้าบ ทันซ้ำ เฮ้ย เฮ้ย นิดนึง นิดนึง โนโน่ เอาหน่อย เอาหน่อย ปากปาก เรียบร้อย เอ็กเซียชนะแล้วแหละ แต่ถ้าเป็นรอบที่แล้วอ่ะ เอ็กเซียชนะขาดลอยกว่านี้ มันเหลือเคาะ เหลือเลือดอยู่5ชีวิตอ่ะ ตอนนั้น อ๋อ เฮ้ย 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 หลับได้ หลบได้ อ๋อ ไม่ทัน อาจจะได้ยินเสียงกินน้ำหน่อยนะก็คือแบบ ขอแห้ง เฮ้ยมีโอกาสทั้งคู่ตอนนี้ทั้งคู่มีโอกาสนะเพราะว่า เอาจริงๆอ่ะ Exia เหนือกว่า Double O ต้องเหนือกว่า เพราะมันเป็นเครื่องที่ใช้ twin drive เนาะ ปาก <laughs> เฮ้ยเอาหน่อยสิ Double Exia แล้วชอบนาย เอาจริงผมชอบแบบเกมครับทั้งเกมแล้วก็หุ่นเลยนะผมชอบ Exia มากกว่ามันเท่กว่า เฮ้ยชนะ ก็ชนะทั้งคู่นี่หว่า นี่แหละก็คือการที่แบบ ตาปากโดนตันสวยสวย เราอวยนายอ่ะ Exia นายต้องชนะสิ อันนี้เขาเรียกว่าแรงอวยส่วนตัวเลยนะคือผมชอบ Exia มากกว่า Double O มันเท่กว่า เฮ้ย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  ตาก อ้าวทานซ้ำใส่กันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ yes เอ็กเซียชนะ เนี่ย สองรอบแล้วสองรอบ ทีนี้เป็นผลสรุปนะฮะแล้วก็ปกคลิปผมลืมบอกอาจจะมึนๆกันหน่อยนะแต่นั่นแหละ อุ้ยเท่ว่ะ ไม่ทันได้ไรสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละมาให้ดูเล่นๆไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม